ลุง
อ้าว
อ้าว สบายดีพี่น้อง
สวัสดี
สบายดีพี่
เออ
อุ้ยตายแล้ว
น้อง
ดำนารอบแรง
ยังไงต่อดีคะคุณอาว
พวกกำลังแดดอ่อน
กี่นาทีคะหนู แปดแล้ว พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงสนิทก่อนพี่น้องเด้อเลิกสีปิดขีบแล้วก็สิ ถามล้างไม้อีแม่ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะคือใคร
เอา ดำน้ำยำแรงพี่น้อง
ส่งดีแท้บุญบางไฟบ้านได้ก่อนนะนะเฮ้อ
เอ่อบรรณคำมาจากลุง
เออ
เขาจะจูดเรื่อยๆนะ
เออนั่นนี่นะขึ้น
อันเดี
บุญบางไฟบ้านได้อีกบุญไพ่เอา
บัตรคำนี่บ่มันบ่เป็นไทยเขาจูดแข่งกัน
เมื่อวันบนเขาเจ้า ซื้อมาจูด
เออ
โดยพระเจ้าผู้มีเงินได้ไหม
นะเอาเดี๋ยวเขาจูดเขาจูดชูมือชูมือ
โดย ดำนาแรงพี่น้อง
อืม
ให้ลูกสาวเป็นตากล้องให้ ไล่หูไล่ตาก็อดเบิ้งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งกล้องหน่อยติลูกล่ะ
เอาให้อีกหน่อยนะพายเอาใส่กระเป๋าไว้นะให้น้องพายนะ เอาพายไอ้ที่น้องไปทำนะ
พายมาลูก ให้น้อยเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย
อ้าวมันคือจะจูดมันก็จูดพอเดี๋ยวนี้สมึงนะฮะ
แม่นลุง
เบิ่งเด้อลูกหลา อ้าว
เจ้าบ่ได้
อุ้ยนะคือ อย่าพากระเป๋าอันลุงอันตกคณะเด้อ
พระเจ้าบ่ได้ว่าเทศกอกสการได พระเจ้าคืออยากจูดพระเจ้าก็จูดโลด
บ่
โดย
พวกที่พวกเฮียค่ะเนาะ
แม่น
เว่ากันละได้มาแข่งกันไป
เอาเป็นจะซ่อนเนาะแม่เนาะ
เราลงมายัง
ยามแรงๆพี่น้อง
กระทาจะไม่ให้พอเจ้าโลดด้านหน้านะ
<coughs>
นี่จะไป
มามามาอย่าเสียเวลา
อ้าวพี่น้องเอ้ยกำลังว่าสิได้เป็นตากล้อง
อย่า
แรงพี่น้อง
อ้าว
หน้ากันหน้าจะคลอง
จบเลยพี่น้อง
สบายดีลังไหมพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าจะพักผ่อนสักหน่อย
พักไม่นานหรอกตอนนี้กำลังเร่งมืออยู่
กำลังเลี้ยงมือ
อย่าพายเมื่อแล้ว
เมื่อเรียบร้อยจ่ายค่าแรงเรียบร้อย
อ้าว
คุณอย่าเพื่อให้เมื่อป้ากับ
กล้องไปเราคือมามือจันมิน
ร้านเล่าสิบวันนี้บ้า
มือกับหนูนั่นแหละ
กินวันนี้แหละมืออื่นก็ดำหน้าแต่เช้า
เออลงเสียเจ้าได้ลุง
เออไม่ได้ซื้อสถานมานำบ่
อัน
ไม่ได้ซื้อกับแต่ต้นอะไร
มึงกับที่ย่างนะ
บุญลงไปดอนตู่พุ่น
กูถือแต่ผ้ากระตือนมือจากนอนกูนอนบ่ได้จากแก้ออกกันนอนก็ได้อย่าไปตื่นช่วย ตื่นช่วยครับเชื่อเอาเหอะตื่น
คุณแม่ แม่คือว่าโน่นนั้น
หัดว่านอนตื่นช่วยแล้วเข้ามาคุณกายไปใกล้มาผัดอามันสุดบ่มีอย่าง
อายผู้สาวได้อายน้องมินนี่ได้
หน้าสุเพิ่นน่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แม่นป้าเอ้ย
อลี
เรื่องนี้
ไหล
หน้าได้จะบอกบ่ถึงกันเนาะ
ดูอันนี้บ่เที่ยงนะแม่
นั่นแหละบ่เที่ยงก็แล้วว่าตัดแล้วก็ขัดใหม่โลด
ดู
หน้าหน่อยคือหน้าร้ายหน้าร้ายคือหน้าหน่อย
นั่นแหละจังว่า มันงอใต้งอเหนือเนาะ
โดยมันเลย เบิ่งบ่ออกว่าหน่อยหรือลาย
อันนั้น แม่เห็นหน้าเขา หน้าเขาพอเอียนั่นอ๋อลอดจะหวยโมงขึ้นมาแล้วหักแถวเดียวตั้งคุณแล้วจำคุณ ขึ้นมาพี่หักออลอ
มันเลี้ยงให้
หักแถวเดียวเลี้ยงให้ บ่ได้พูดได้งูอ่ะนะ
เที่ยวลงจริงๆแหละ
ว่างนะเขาอีร้อย ตะกร้าจักตาเรา เอาคือจักตาเพราะ
แปดตา
ตาแปดตา
แต่ละตาก็มีแต่ เงาทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่เรียนเรียนแบบ มามันจะมานอนน้องว่ามัน
ดำนาแรงนะ ไปอยุ
เมื่อว่านอนนาน
นะยามไปแฉก
ไม่น่าเรียนแต่
ไปบ่นอนน้ำนองนะ
นอนนั่นไทเติ้ลบ่
ฮะ ฮะ โอ้ยไปจะป้าบักคืนหอนน้องเลย
อยากไทเติ้ลมันละหัวแอะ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 
มันละคล้องเอื้อยอยู่เมื่อคืนนะ
นายน่ะไปทางใดดีแล้วก็
อืมเดี๋ยวคืนมารับมานอน
เออ
เดี๋ยวเราเขาปล่อยตัวอีก
มวยยังไม่ได้เมื่อปะเดี๋ยวนี้
ยัง
มันจังมันแหละ
หอนลอยเลย
ตอนนี้มันไม่ไป
ดำนาแรงอยู่หรอกู ตะดองเราไทยเทิงอยู่เฮาคือบ่ไปไทยให้ตัวหนึ่งนะ
ไปปะ
หายแคมตะกร้านะ
ฝนมามาเห็นจะได้ดอกมือแรงนี่เนาะ
ดำนาพง
มาอยู่นะ แม่ว่า
อยู่จนตะกร้าและวิทย์ใส่
แม่ว่าคิดว่ามันสิมาอยู่
นั่นบอกอีแม่
มันเบิ่งแล้วมันมันเหงาอยู่
นี่โดนใช้ลูก
มือนี่ว่าคนงานเพิ่มเป็นบ่ซำนี้พ่อ
บ่ได้ว่าได้สิมาดามได้สิไปปักซองเด้อ
เอา
อ้าวพี่น้อง
มีสามก็เอาสามมีสี่ก็เอาสี่ เครื่องมือก็ว่ากันไป
ไอ้พ่อได้บ่มาบ่ปืน
พ่อใหญ่แม่ใหญ่หกโมงแล้วก็สิมามื้อนะ
เนี่ย หกโมงเช้านะ
โดย
แม่
เราสิมากินข้าวเช้าอยู่พี่แม่
แม่
ด้วย โอ้ย ระวังโทรศัพท์ลุงตกเด้อ
ไป
บ่ใช่นะ
ที่คลิปไปแล้วบ่
บ่ใช่
เดี๋ยวเกิดแล้วก็หาดคืนอีกแล้วร้อยหก
กับ เล่นซ้ำนี่แหละ
ไพ่ไปอีกแล้วผม
ให้ป้าในเทกระเป๋านะ
ให้ป้าถือไว้ก่อนลูกหล่ะ
กันป้าถือห้วยบ่ได้ได้
กุ้งเฮือนอะไร
ลุงมึงนำเงินไว้อยู่บ่ถือน่ะ
เพื่อในทางหวยไว้เจ้า
เอามา
อืม
โอ้ยอย่าว่าเขตบางเทื่อก็เปิดตู้เปิดมือเปิดพื้นใช่ปะ
เออ
ไปซะหน่อย
มื่นกับ สิมีอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็อีวานหมอลุยก็เป็นสี่หาอีน้อยนี่เด้
หาคนพอดี
หกอีแม่ซอน
อืม
เจ็ดอีเอื้อย
คุณอา มีชื่อหนูด้วยเหรอ
อ้าว
แบกเอานอน
มีคือคุณหนู
หนูว่าหนูจะนัดผู้ชายอยู่นะ
อืม
อ๋อเลย เลื่อนนัดก่อนค่ะ
ทีมงานเก่าหันกับพ่อแหละได้สำเร็จก็เอา
บอกว่าเขาไม่เรียก
โดยเราจะป้าว่าทีมงานเก่าก็เอา
พ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่จะไม่กินข้าวเช้าพี่มื้ออื่นนะ
โดย
แม่ก็จะได้มาอยู่ดอก
โดย
แล้วแต่อีแม่แล้ว
โดย
ได้แต่หาร้อย
โดย
อืมจะไปหาซะได้แม่ดำนามื้อละห้าร้อยนะ
แม่น
กับเมื่อเนาะงัวเข้าก็บ่อยู่เนาะ
บ้านน้องแจกผู้สาวอีแม่เอ๋ย
เก่งเลยพี่น้องน้องลุยเฮา สมสื่อทรายลุยลีเนาะ น่าจะให้ติบน้องลุยเนาะมันน้อยเศร้าเทพบ่จัก
บ่บ่บ่หายเห็นยัง ถ้ามาเอาอยู่บ่เอาสั่น
อืม
ติบนะ
โอ้เราบ่มักเงินตัวนี้ น้องลุยนี่
ลุย เดี๋ยวกับเอื้อยอยู่
<laughs>
สิเอาอยู่
เดี๋ยวกับซาน้อยบ่ซาเอื้อย
เราบ่เอา ให้เงินแล้วก็บ่เอาฮื้อว่าซั่น
ฮะ เอาแต่เงิน ถ้าอยากได้เงินก็ต้องเป็นผัวเฮาทั้งสองคน
อี
ลุยไม่ไหวอีลุยวะ
เอาบ่
น้องเขาถาม เอามาลุย
เป็นผัวอีเอื้อยหรือผัวเป็นผัวอีน้อย
ไปอีเมียงหาไปแล้ว
เนี่ย <laughs>
เอามากับประมาณได้ฮะ
อืม
อีร้อย
ได้ลูกสาวฉัน
ยังว่าลูกสาวเขาบอกอยู่ว่าเป็นลูกสาว
<coughs>
ลูกสาวเนี่ยฮะ
ตายแล้ว
จักเป็นบ่เป็นแล้วมื้อแลงก็สิขี่รถเมื่อนำกันอยู่
อืม
ลูกสาวอีฉันเนี่ยแหละ
สาวค่ะ
มื้อละว่า มื้อละว่าหนึ่งเขาแล้วแล้วก็เสียมาโลดสองเถาเรา
เช้านะ
อืม เราจะมาปั่นข้าวเช้าอยู่พี่แล้วแบบ
ส่วนได้มันแล้วหรอบ่เนาะ
ยัง
มันหาหลายๆดอกคนงานนะอีส่วนนะ
เจ๊สายแดกเป็นสปอนเซอร์เนาะ
อืม
ว่านี่ แล้วเด็กโทรหาแม่หาก็โลกาเนี่ยโอ้ยจะสิหาไปไม่พูดก็โทรมา โอ้ยเสร็จแล้วว่า ไม่พูดโทรไปหาอีแม่
<laughs>
ลาไผก็ไปทางไผทางมันเบิดเลยว่ะ
มึงไม่สำคัญในสายแดก
อยากได้จักคืออยากได้จักหาว่าเจ็ดคนคืออีแม่ได้อยู่บ่โอ้ย
คือว่าเอาตามาลกให้
ตายังตาก็ไปดำหน้า
มือนี่นะแม่
อะไรเหรอ
มื้อนี้คันมาหลายก็บ่มีเงินจ่ายนะงบประมาณมันมีน้อย ก็จะเซ็นใส่เขาเคลียร์ไว้ก่อน
มาทำเก่าแล้วเนาะป้าเนาะ
อืม
โอ้ยมาจับเก่าสิบ่ได้บ่คือว่ายังบ่ได้หลายให้ไปได้บ่
ทีมงานเก่า ลุงกินน้อย
โดย
ลุงกินน้อยบ่สิว่ากู้อีกแล้วเหรอ
มันก็น้อยกว่ามื้อนี้แหละเนาะยังนะ
โดย
ขณะเรียนก็ไปหาตะกะ
ยังมาสามารถก็ให้พ่อกับอีแม่โลกกะ
เออ แม่นบ่ให้เป็นดำน้ำประหยัด
อืม แล้วยังมาสอยลูกกันมันแล้วแล้วอ่ะ
เออ
อืม มื้ออื่นแล้วมื้อฮื้อพอสิเป็นที่เนาะ
พ่อนั่น แม่นบ่ฮู้ไปรวม
อืม
มื้อวันอันที่สาม
เออ แม่อยู่ดอกอื่นน่ะมันก็เขาเขาจับ
คือว่ามืดครึมๆมาพะจักไปทางใดเนาะ
ว่าแล้วนะมันบ่ได้มันจะตกคนที่ในคนปีนี้เออ
เมื่อวานน่ะทางพุ่นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยมืดมา
เออ
เมื่อนำกับบ่ทัน
พูดตั้งเข้าคุณตะวินตุ เนี่ยมันนะ ทำมาจ้างพ่อบ่
เสิร์ฟน้ำพอมัน ทงนี้เนี่ยมีแต่ผู้สาวเฮ็ดหน้าเนาะ
แม่นป้ามีแต่ผู้เฒ่าได้ทงแท้นี่นะทงนี่ก็สองเฒ่าผัวเมียทงนั่นก็สองผัวเมีย
อืม
เข้ามาเลยนะบอก ฮะ
เสือเขียวเนี่ยผัวไอ้หนู
ร้อยคือตาดีนะลูก แล้วมาเกลือหมูเนี่ยนะไปแม่ไปเกลือหมูใส่พัวนะ
จานนี้นะ
มันทันมีเมียบ่
ก็อันนี้โอ้ยคันหูนุกกระจับขายกินจะโดนเลยเด้
แม่น เอา อีหนูอยากปิ้นนะ หมูพอดีปิ้นแล้วเอ้ย
อุ้ยพอดีเนาะ
โดย
ลึกกระชิย่างยังลึกกระเมื่อมือแรกลึกกระเมื่ออีกช่องโต
ง่ายสิบกว่าโลนะพอดีกิน ทุกง่าย
บ่บ่พอด้านโลกาทางใต้นี่แม่นบ่ใช่จันทอง
โดย
อันกระให้ช่องพ่อเมียบ่นะครับ
พ่อเมีย
ลูกก็บ่มี
ลูกไปคนละทิศละทางแล้วก็ได้
นั่นแหละจังหวะ
เรียกเห็นงานเบิด
เจ็บแอวแล้วอะ
โดย
เราลูกของโคโลกะ
ถ้ามันมีน้ำลายกับลูกชายเพิ่นแล้วสิลงมาจ้างให้
เออ
ทำแสวงลูกชายหลานเรา
เขาเมียอยู่บ้านใด
มันบ่มีน้ำเอาเมียซองไหม
เออ
ก็แล้วบ่มีเมียให้เอื้อยจองอีก
ซองนะคือแม่นนอนนะ
เออ
เราก็สิมาจ้างให้แม่เราอยู่มันทางบ่มีน้ำมันบ่พอกระเทินนะดิ
นั่นแหละจังหวะเขาติจ้างพ่อ
บ้านเราให้ปังน่ะน้ำหน่อยนะ
ดู น้ำประหยัดกระดกกระเดีย
บ้านน้ำโมงเพราะว่าล้นให้ล้นขั้นเมื่อคืน
โดยยังหลายอีกเด้
เออ
น้ำกระดำก้าเบิด กระตา
มื้อนี้นะอีเมียซ้อนน่ะสิเข้าเมื่อทุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
คือมื้อนี้ก็สิมาโลกาใส่อีกแล้วว่ะ
โดย
แม่น
ฮะโอ้ยขึ้นอีกแล้วบ่ได้
บางไพ่ก็มาจูดเดือนแปด
มือนะแห้งเป็นซิปโอ้เขาจะจูดนะ
บ่คือว่าแปด
แปดบ่ไรมือเขาสอนนะนะ
ร้อยสิเมื่อน้ำข่อยอยู่นี่ เมื่อน่ะกว่าน้องเตือนมันกินฮอดเนาะ
อืมเติ้นโอ้ยอีนายน่ะไปใส่ดี อีนายหัวโนโนนเด้เราอะ
อืม
เจ้ากลางมาโน่น
เอา
หัวละโนหัวละล้าน
ประมาณก็ยังไม่ได้ไปอยู่
อืม
สุนีไปสุนีป่าหรือเมน อ้าว รู้สึกจะไปสวรรค์ดอก แล้วโลดบานนะลูกพี่น้อย
สิไปไทยเลย
ไปที่ไปไทยฟ้าเลย
อันรถเข็นบางห้ามก็บ่ทันได้ซ้ำพี่เอ้ย เงินได้มาแล้วคือเงียบเราเคยบ่เราก็บ่ได้ถามอีกเด้
ยังบ่ทันมีโอกาสได้ไปบ่
ยังบ่มีเวลาเลยพี่เอ้ยแบบ ได้แล้วเบิดผู้หนึ่งน่ะผู้หนึ่งก็ดำหน้ากะ ขนาดน่ะน่ะหญ้าหน้าสะคองก็ยังบ่ทันได้ลกอีกสิเบิดเวลาล่ะ
หมดเวลาแล้วเธอคอย
จะได้กันวันอังคารในโลกเด้อ ให้น้อยมาโลกที่หน้าซอยแหน่
วันศิล
อ้าววันศิลบ่
การมันจริงค่ะ แม่
อ้าววันพุธสินะ วันเวลาก็เจ้าเข้ามาเลย เวลาก็ลกได้หันหายข้อของนะพ่อดอกหญ้าก็บ่ออนไลน์
นี่ก็นะ
อีร้อยวันพุธมาลกหญ้าแล้วร้อย
นูปฏิธุระ
อย่ามาว่าว่าทุละทุเลอะ
เรื่องหนูเยอะนะคะ
เอาหอยเดียวนั่นแหละ
อืม
ลกเองจ่ายเองพร้อมไหม
ฮะ
ลกเองจ่ายเอง
เนี่ยอะไรลูกอีกไง
เอ้ยมึงบอกมันสิ
หนูไม่พร้อม
<laughs> ลกเองจ่ายเองหนูไม่พอ มาเดี๋ยวอาจ่ายเองโอเคนะ
ค่ะวันไหนก็แล้วแต่เธอ
วันพุธจ้ะ
มาแต่โทรค่ะ
วันพุธบ่อยากให้โทร
ทุกวันขนาดนั้นช่วงที่เวลาที่ไปไทย โลกโลดมึงผู้เดียวฮะ
อืม
แม่แม่แม่เขาจะมากระเทยมาแต่ทางไหนเด้
เลี้ยงแบ่พ่อ
มาโลกก้านะอันนี้กระเทยมาแต่ทางใด
อย่าไปลกหน้าหญ้าหน้าเขาเด้อ
ไปจังแล้วเนาะจังหน้าตัวนี้หน้าตัวนี้หาโลกผ่าน หาหน้าผู้อื่นหมดเลย
บัดมาพันอ้าวในสายหมองมันลกหญ้าบ่
อืม
นี่เด้
แม่เบิ่งพันหน้าเขาเป็ดตื่น
อืม
คิด
เต็มที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะจ้างให้ อีน้อยมาลกหญ้าให้บ่ไปถึกหน้าเขา
จากคิดหน้าพออ่อนครับ
แม่น ตั้งหลักตั้งลุมมันหน้าเจ๊ดำ
เออ
พี่น้องสมหอนี้ของกสิลาพี่น้องจะฝากก็ไลค์ก็แชร์และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเด้อ ขอบคุณพี่สาวคนสองมากที่ support เรื่องค่าจ้างดำนาแล้วก็น้ำหวานเนาะ ให้ร่ำให้รวยให้สวยกว่าเก่าเด้อพี่เด้อ จ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดี